คนบันเทิงแฟนๆ ส่งกำลังใจให้ดีเจเพชรจ้า โพสต์ห่วงอาม่า อีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารัก และมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก อย่างดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย กับคุณแม่ที่ทุกคนเรียกว่าอาม่านั่นเองค่ะ วันนี้ดีเจเพชรจ้า โพสต์ภาพคู่คุณแม่ผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพที่อาม่านอนบนเตียงคนไข้ชู2 นิ้ว โดยเพชรจ้าเผยว่า หายไวๆนะแม่ ผิวแพ้ คันครับอาม่า อาม่าคัน ต่อมาบอกว่า กลับบ้านหาลูกได้แล้วนะ กลุ้มใจเป็นห่วงอาม่ามา2 วัน วันนี้ถึงมือคุณหมอละสบายใจ หายไวๆนะหม่ามีท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับที่แห่เข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่ ทางทีมงาน ขอให้อาม่าหายป่วยไวๆนะคะ